สวัสดีครับอยู่กับมิตซู SuperPro นะครับ
สวัสดีค่ะเจ้าค่ะมิตซู IMP ค่ะ
และวันนี้เราก็กำลังจะไปส่งรถอีกหนึ่งคันนะครับ
ใช่ สวยๆแบบนี้คันนี้รุ่นอะไรคะ
รุ่นพิเศษฉลองครบรอบ 60 ปีมิตซูนะครับ
อืม
เป็นมิราจนะครับ ตัวนี้
Special Edition <laughs>
สีขาวหลังคาดำด้วยนะครับ
ใช่ ตัวนี้ราคารถที่ถ้าเป็นสีขาวอยู่ที่530,000บาทค่ะ
ตัวอยู่ที่ จริงๆมันมีสีแดงด้วยนะสีแดง
ใช่ใช่
523,000 กับสีเหลืองแล้วอ๋อใช่มีสีเหลืองอีกสีหนึ่งด้วยสุดยอดเลย
3,000 อ่า
แล้วก็คันนี้นะครับ
ค่ะ
บอกเลยโปรจัดพิเศษกันอีกแล้วนะครับ
ใช่ ตัวนี้ก็คือจริงๆอ่ะลูกค้าเป็นอาชีพค้าขายอายุ63ปีเลยนะคะใช่
โอ้โห บอกเลยครับโหอายุ63ลูกค้าเอ๊ะจะซื้อได้หรือเปล่านะครับ
จะซื้อได้ไหมยังไงจะผ่อนได้ยาวไหม
อันนี้เราก็จัดให้นะครับ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ
ใช่
พร้อมช่วยผ่อนด้วย
โดย ลูกค้าได้ช่วยผ่อนด้วย โดยที่ลูกค้าเนี่ยเลือกเป็นเรทดาวน์20%ใช้เงินอยู่45,000 บาท
โอ้โห
เนาะ
45,000 เท่านั้นเอง
ใช่ ได้ค่างวดเนี่ยอยู่ที่เดือนละ6,500แต่ว่าได้ช่วยผ่อนเลย10งวดก็คือ10งวดแรกเนี่ยผ่อนเพียง 3,500
มันจะเป็น 10 งวดตั้งแต่เดือนที่ 2 ถึงเดือน 11 นะครับน่าจะได้อยู่แค่
อ่า
3,500 บาทเท่านั้นเองนะครับ
สามใช่ ค่ะหลังจากนั้นอีก74งวดเนี่ยก็จะเป็น6,500บาทเนาะ
นะครับ ก็กลับเป็นผ่อนปกติเหมือนเดิมนะครับและแน่นอนนะครับ
ใช่
มันต้องมีมากกว่านั้น เพราะเราแต่งให้ด้วยนะครับ
โอ้ สวยเลย
ก็คือติดให้เลยสเกิร์ตรอบคันนี่นะครับบอกเลย
ค่ะ เป็นของ Rider นะคะมี daylight ด้วยนะคะรับกับความสวยงามที่เป็นตัว special อยู่แล้วด้วย
ใช่ติดฟิล์มติดกันสาดติดให้ครบนะครับและรุ่นพิเศษ
ค่ะอ๋อมีกล้องหลังให้ด้วย
มีกล้องหลังพิเศษด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
จัดเต็ม
ค่ะ
รุ่นพิเศษมันเป็นล้อแม็กมาอยู่แล้วด้วยนะครับ ตัวนี้งั้นก็ไม่ต้องห่วงเลยเรื่อง ตัวรถว่าเฮ้ยเดี๋ยวล้อมันจะไม่สวยอันนี้มาจากโรงงานเลยนะครับ
ใช่ แถมเป็นคุณภาพโรงงานนะคะรับประกันไปกับตัวรถเลย
โอ้โหจัดเต็มจัดเต็มสุดๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเตรียมไปส่งรถนะครับ วันนี้ไปส่งที่
ค่ะ มหาชัยค่ะ
แกมหาชัยตรงนี้นะครับ เราก็ส่งให้ถึงที่เลยนะครับมาเดี๋ยวก็เตรียมเดินทางกันแล้ว
ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะได้เลิกลูกค้าแล้ว
งั้นเดี๋ยวเรา ไปกันเลยนะครับไปแล้ว
ไปเลยค่ะ
แล้วก็ถึงบ้านลูกค้ากันแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่
อันนี้ มหาชัยค่ะ
สมุทรสาครนะครับ
สมุทรสาคร
นะครับ
ท่าจีน
ท่าจีนนะครับคุณแม่ <laughs> มาถึงบ้านคุณแม่ก็คือคุณนกกับคุณแม่สุนทรนะครับนี่นะครับแล้วก็มีน้องด้วย
ค่ะ หนูมานี่ลูกมา
น้องคนหนึ่ง
เอาหมาไปเก็บแล้ว
เอาน้องหมาไปเก็บแล้วเมื่อกี้มีน้องหมาอีกตัวด้วยเนาะนะครับวันนี้ได้รถไปแล้วเรียบร้อยเลยนะคุณนกถูกใจไหมครับ
ตุ๊กตาไปไหนแล้ว ค่ะ ค่ะ ถูกใจมากค่ะ
ถูกใจมากเลยนะครับ
อันนี้ได้แต่งครบเลยนะคะ
อยู่กันแบบมีความสุขนะ
ถูกใจค่ะแต่งครบเลย เลือกศูนย์นี้เลือกคุณก๊อฟเลยค่ะ
<laughs> โอ้ขอบคุณมากมากเลยนะครับแล้วก็ได้แต่งด้วยเนาะติดส
<laughs> ค่ะ ใช่
เกิร์ตให้หมดเลย
สวย สวยมาก
แล้วก็มีช่วยผ่อนด้วย
ใช่ค่ะ
10 เดือน
ถูกใจถูกใจ
ถูกใจ
ถูกใจแล้วคุณแม่ว่าถูกใจเลยนะครับฮะทำเลือก
ค่ะ
ถูกใจ
ยากไหมครับคุณแม่
ไม่ยากอะค่ะ
ไม่ยากเลยเนาะแป๊บเดียวนะครับมาแล้วก็รถเสร็จปุ๊บก็ส่งถึงที่เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ บริการส่งถึงที่
คล้ายๆว่าสะดวกทั้งคนซื้อทั้งคนขาย
โอ้ได้
สะดวกนะ เออสะดวกจริง
ไม่ต้องไป
สะดวกมากเลย
อืมไม่ใช่ว่าเออ
ดูถึงนู่น
ใช่คอยอัปเดตให้
เนาะ
อันนี้ไม่ได้ไปดูไม่
เรื่อย
ไม่ต้องไปดูเลย
ได้ไปนี่เลยไม่ได้ไปเรื่องมากที่ศูนย์เลยนะคือว่าดูแล้วก็โอ
ๆฮะ
ดูคลิปคุณก๊อฟใน
เคเลยเนาะ
โอ้ขอบคุณมากๆอ๋อใช่ดูคลิปผมใน YouTube มา
YouTube ใช่ แล้วก็โทรหาเลย
โอ้โห
ก็หาหลายที่นะไม่ถูกใจ
คลิป อ๋อไม่ถูกใจเนาะ
ใช่ไม่ถูกใจถูกใจคุณก๊อฟนี่แหละค่ะ
โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะครับฮะแล้วก็วันนี้ก็ได้รถถูกใจเรียบร้อยแล้วเนาะนะ
ค่ะ
ถ้ามีใครสนใจรถมิตซูยังไงแนะนำมาซื้อใครดีคะ
ครับ
แนะนำคุณก๊อฟ SuperPro ค่ะ
โอ้โหขอบคุณมากๆเลยนะครับยังไงก็ต้องขอเดินทางปลอดภัยเฮงๆรวยนะครับมีความสุข
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
มากๆนะครับคุณแม่นะครับ
ร่ำรวยร่ำรวยค่ะเดินทางปลอดภัย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับใครสนใจรถมิตซูโปรดีๆนะครับติดต่อได้เลยที่ก๊อฟมิตซู SuperPro
ค่ะวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ
ครับไปแล้วนะครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ย
เออบ๊ายบายกล้อง
กล้องก่อน
บ๊ายบายพี่ก่อนบ๊ายบาย <laughs>